การต่อลายไม้เป็นเรื่องที่เราเน้นมากนะครับ ถ้าเห็นจะสังเกตจากการต่อลายไม้ให้มีลักษณะเป็น parquetry เรา control ตั้งแต่การที่เราเลื่อยไม้ ตั้งแต่การอบไม้ควบคุมความเสถียรความเครียดของไม้ ความชื้นของไม้ และส่วนที่ไม้ที่จะต้องมาทำหน้าโต๊ะ จะต้องมีการคัดลาย ที่ส่วนใหญ่จะต้องมาจากไม้จากต้นเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้ลายมีความต่อเนื่องและสวยงามมากที่สุด รวมถึงการที่จะประดิษฐ์ประดอยในการต่อเพื่อให้เกิดลวดลายที่เป็น pattern เป็นงานศิลปะ อย่างโต๊ะตัวนี้ก็เป็นโต๊ะตัวหนึ่งที่เราก็ภูมิใจในการนำเสนอ ทำจากไม้ beech กับไม้ Santos Rosewood นะครับ ซึ่งความสวยงามของหน้าโต๊ะเนี่ยจะมีการต่อลายเป็นลักษณะเราเรียกว่า sunburst นะครับ ก็จะเห็นลายไม้ที่ ฉายแสงเหมือนดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ลายไม้จะต้องคัดมาจากไม้ที่มาจากต้นเดียวกัน หรือจริงๆจะมาจากไม้ slab เดียวกันเลยนะครับ อะไรต่างๆที่ทำจากสเตนเลส304 ขัดเงา เนียบแล้วก็ความประณีตหรูหราแบบที่คอนเซปต์ที่โมนาคอนและวิ่งควรจะเป็น